สำหรับท่านที่เกิดราศีกันนะครับหรือท่านที่เกิดระหว่าง ยี่สิบสี่ สิงหาถึง ยี่สิบสาม กันยาราศีกันตามของฝรั่งเขาเรียก Virgo คือ Virgin คือสาวบริสุทธิ์จะเป็นรูปผู้หญิงเปลือยคือความบริสุทธิ์ ราศีกันเนี่ย สำหรับปีหกสี่ หกสี่นี้ถูกโฉลกนะกับชาวราศีกันเพราะอะไรราศีกันเนี่ยเป็นเจ้าแห่งความสะอาดความระเบียบ เข้มงวดจึงเหมาะกับอาชีพครูและนางพยาบาล ตอนนี้ มันจะดีหรือไม่ดีผมก็ไม่ทราบเพราะว่า คนเป็นโรคโควิดก็ต้องไปโรงพยาบาล โอกาสที่ คนที่ทำงานโรงพยาบาลจะติดโควิดอ่ะมันก็ต้องสูงกว่าชาวบ้านใช่ไหมเพราะว่าจะไปไหนอ่ะคนเป็นโควิดก็ต้องไปหาหมอไปโรงพยาบาล หรือธุรกิจที่ถูกโฉลกกับชาวราศีกันที่ไม่ได้เป็นครูไม่ได้เป็นนางพยาบาลในปีหกสี่ คือหกดาบคือเบเวอเรจเครื่องดื่ม ร้านกาแฟเป็นร้านขายน้ำดื่มขายน้ำดื่มวิตามินอะไรร้านน้ำชากาแฟอะไรสตาร์บัคอะไรทั้งหลายเนี่ยคือโหมดหกดาบคือเครื่องดื่มขายเครื่องดื่มหรือเอาง่ายๆเลยคนมันทุกข์มันเครียดมันก็ต้องกินเหล้า ชาวบ้านขายแรงงานก็ต้องกินเสี่ยงชุนเสียเจริญรวยขึ้นมาได้ก็ไอ้เหล้าสี่สิบดีกรีนี่แหละครับ แต่นี้เขาก็เติบโตเป็น เป็นเบียร์เป็นอะไรต่างๆนานาแต่แกเริ่มมาจากขายเหล้าเสี่ยงชุนให้ตามบ้านนอกเนี่ย บริษัทเสียเจริญเนี่ย และสำหรับชาวราศีกันที่ยังมี ที่ยังอยู่ในโหมดของพวกร้านเสริมสวยความงามเนี่ย นี่คือมันแย่มากๆนะมันเจ๊งกันนะแต่มันเหลืออยู่อย่างหนึ่งสักคิ้ว คือร้านเสริมสวยทำผม ถ้าคุณไม่รับสักคิ้วนะคุณเจ๊งอันนี้เรื่องจริงนะลูกค้าผมมันสักคิ้วอย่างเดียวแล้วเร็วกว่ามันนั่งใดผมอีกสักปุ๊บปุ๊บปุ๊บขั้นต่ำพันสองพันห้าไปจนถึงหมื่นสอง เดี๋ยวนี้ ใช่ว่ากลายเป็นว่าผู้หญิงทุกคนต้องสักคิ้วอ่ะ คือ ได้บ้านนอกมาหน่อยนะคิ้วยังยังทานทาเป็นปื้นเนี้ยแล้วแก้อะไรไม่ได้นะไอ้ถ้าดีหน่อยมีแพงหน่อยเขาจะไลท์หรือเขาจะใช้พิกเมนต์สีที่มันไม่ใช่เคมีมันจะละลายคุณต้องคอยเติมเรื่องของคนรวยเขาจะเอาอย่างดีหมดงั้น อาชีพของชาวราศีกันซึ่งเป็นอาชีพที่อาศัยความละเอียดรอบคอบการสักคิ้วก็ต้อง เพราะผิวมันอ่อนตรงหนังคิ้วใช่ไหมนั่นแหละอาชีพที่ทำเงินของคุณ อีกด้านหนึ่งสำหรับการงานชาวราศีกันที่ชอบแข่งกับระเบียบวินัยเป็นทหารไงทหารผู้หญิงในพลผู้หญิงก็มีนี่ผมไม่ได้พูดนะมันขึ้นอย่างนี้จริงๆไงนะเนี่ยไพ่ทหารมันคือทุกราศีอะ ไม่มีธุรกิจอะไรจะเจ๊งก็ไปหาทหารเนี่ยเขามีงานให้คุณทำแน่นอนเพราะทุกโครงการทหารได้หมด <laughs> คุณก็ไปหัวจากทหารอีกทีคุณเชื่อไหมผมมีลูกค้าคนหนึ่งอะ ได้รับสัมปทานสร้างรถถังนั่นตัวเองนี่ไม่รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับรถถังเลยแล้วบ้านเราก็มีเจ้าแม่รถถังด้วยผมก็เคยดูให้แก แกบ้านเราไม่ซื้อรถถังแกแต่แกขายให้ มาเลได้ เพราะได้เปอร์เซ็นต์น้อย <laughs> พูดก็พูดเนี่ยอันชาวราศีกันเรื่องการงานเครื่องดื่มหรือไปเป็นทหารซะจบตรีก็ไปสมัครเป็นทหารซะ ด้านการค้าส่วนตัวก็ร้านสักคิ้วด้านการเงินก็ ก็ถ้าทำอย่างที่ว่าเนี่ยนะจะเป็นข้าราชการก็กินเงินเดือนอยู่แล้วจะทำธุรกิจก็ร้านกาแฟก็พออยู่ได้แล้วก็ร้านสักคิ้ว ส่วนเรื่องความรักของชาวราศีกันมีคนมาชอบอยู่เหมือนกันแต่ชาวราศีกันน่ะ อืมมันมีตกให้ High Priestess เนี่ยคือมักจะเจอแต่คนที่มี มีเมียแล้ว แต่คุณถ้าคุณไม่ถือนะผมว่าเป็นเมียน้อยสบายกว่าเป็นเมียหลวงนะเป็นเมียหลวงเนี่ยสามหมื่นนี่ค่าไฟค่าน้ำค่ากับข้าวนี่ครบเซตนะเป็นเมียน้อยนี่สามหมื่นไม่ต้องทำอะไรเลย <laughs> อาทิตย์มาหนเดียว ก็เลือกกันแล้วกันถ้าผมเป็นผู้หญิงนะป่านนี้ผมสบายไปแล้วคงไม่ต้องมานั่งดูหมอลำบากอย่างนี้หรอก โดยสรุปชาวราศีกันขายเหล้าขายเบียร์ดีรับราชการอาหารดีร้านสักคิ้วดีการเงินพอประคองอยู่ได้ส่วนเรื่องความรักอยู่ที่ใจคุณเลือกว่าคุณจะยอมรับเป็นเบอร์สองหรือไม่จบข่าว